สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับวันนี้เนี่ยผมก็เกิดความสงสัยนะครับผมว่าเอ๊ะมันมี Knight ใช่ไหมแล้วก็มี Scope Knight ผมก็เล่น Knight ไปแล้วแต่ผมยังไม่เคยเล่น Scope Knight เลยทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น Scope Knight ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ
ก็จะเป็นยังไงครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เปิดมาตาแรกเนี่ยผมก็มากับเพื่อนนะครับผมซึ่งว่าผมเนี่ยก็จะไปที่บ้านพักนะครับผมก็วิ่งมาช้านิดนึงนะ ก็พอผมมาถึงบ้านพักแล้วเนี่ยผมก็จะไปเปิดกุญแจดูนะครับเผื่ออะไรดีๆนะอืม ซึ่งว่าเนี่ยผมก็ไม่เคยได้อะไรดีๆจากเซฟกุญแจบ้านพักเลยนะทุกคนต้องลุ้นดูว่าจะได้อะไรดีๆบ้าง
Enemy detected.
สุดท้ายก็เกลือเหมือนเดิมทุกคนจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาส่องดูลาดราวนะครับก็ได้ยินเสียงคนนะผมก็ได้โดดไปโดดมาจู่ๆแม่งปาระเบิดมาใส่ผมผมนี่หลบอย่างไวทุกคนใส่สเต็ปจู King and the World ไงจากนั้นเนี่ยมันปาระเบิดใส่พวกเราแล้วเนี่ยมันก็หายไปเลยทุกคนผมเนี่ยก็ได้สอดส่องหามันอยู่นานแต่ก็ไม่เจอเฮ้ย แล้วผมก็ไปเจอเงาปริศนาทุกคนผมก็ได้ยิงไป ยิงไปยิงไปเนี่ยผมก็ยิงมันไปอยู่นานเลยทุกคนแต่ก็ไม่ตายอืมกูยิงไม่โดนแหละไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แล้วมันรู้ทีหลังอ่ะมันเป็นบอท <laughs> บอทวิ่งมายิงบอทไม่ตายอ่ะบอทใส่เกราะสามอ่ะเกินไปปืน ฮัลโหลผมใส่เจาะหกนะเนี่ยกับเจาะเจ็ดทุกคน <sighs> งงเลย จากนั้นเนี่ยพอผมฟาร์มอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปที่บ้านกลางนะครับผมเพื่อที่ไปดักนะผมก็ไปกับไอ้หมอเนี่ยแหละซึ่งว่าเนี่ยก็วิ่งมานะจ๊ะแต่ก็ไม่มีใครนะพอผมวิ่งมาเนี่ยก็แวะฟาร์มเล็กน้อยนะครับผมตอนแรกก็ดีใจหมดว่าจะได้อะไรสุดท้ายได้ของทองสิงโตอืมสิงโตเล็กมันยังไม่โตนะจากนั้นเนี่ยผมก็ได้สอดส่องไปมา อยู่นานทุกคนแต่ก็ไม่เจอใครเหมือนเดิมนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ดักไปนาน มากเลยทุกคนอืมโคตรนานอ่ะแต่มีบอทอยู่ตรงนี้แหละ จังแมง จากนั้นเนี่ยพอผมดักมาโคตรนานแล้วเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงคนวิ่งมาจนได้นะครับผม ซึ่งว่าเนี่ยไอ้หมอนี่ก็ของเต็มเลยทุกคนผมเนี่ยก็พยายามจะยิงมันนะฮะ ก็ตามภาพเลยแหละผมยิงไม่โดน ปืนแม่งลั่นโคตรช้าแล้วผมกะจังหวะปืนไม่ค่อยเป็นทุกคน ผมเนี่ยก็ได้ปาสโมกอัดไปนะครับกลัวแม่งโดนสวนหัวแตกพอผมยิงไม่โดนมันเลยเนี่ยมันก็วิ่งไปไหนไม่รู้เลยทุกคนก็วิ่งหายไปกับความมืดผมเนี่ยก็ได้ยิงมันไปอีกนะฮะก็โดนแค่เม็ดเดียวจากนั้นเนี่ยมันก็หายไปเลยทุกคนอืมผมก็ไม่เจอมันเลย <laughs> ไอ้เหี้ยปืนแม่งยิงโคตรช้าหรือว่ากูยิงไม่เป็นวะไม่ต้องเคาะรัวๆเออ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้หามันไปอยู่นานเลยทุกคนแต่ก็ไม่เจอมันเลยนะครับผม พอผมส่องไปส่องมาแล้วเนี่ยก็ไม่เจอใครนะครับผมอืม ผมก็เหนื่อยแล้วแหละก็จะออกและเพื่อความแน่ใจเนี่ยผมก็ได้วิ่งมาเช็คดูนะครับตรงจุดที่มันวิ่งมานะแต่ก็ไม่มีใครอืม พอผมเช็คอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้วิ่งออกกับแองมอนนะครับผมซึ่งว่าออกออกมาเนี่ยก็เจอกับศพฟรีนะซึ่งก็ได้แลกเกาะมาเพื่อจะเอาไปซ่อมเอามาใส่เล่นนะครับผมก็ปลอดภัยนะครับออกอย่างปลอดภัยเปิดมาอีกตาหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าปืนมันไม่ค่อยแรงนะผมผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น เอ อาร์ สามสิบ นะครับผมซึ่งว่าผมก็ไม่รู้เลยว่าแม่งโดน nerf <laughs> ผมก็หยิบมาเล่นลองดูนะครับผม กะว่าจะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเนี่ยแหละผมเนี่ยก็ได้ดักเหมือนเดิมครับผมซึ่งว่าเอ็งหมอนี่ก็ห้าวไงไปคนเดียวและผมเนี่ยก็ได้มาเปิด AirDrop ดูนะครับก็ได้หมวกสีมาหนึ่งอันนะครับอ่าถังแก๊ส หน้ากากกันแก๊สดิอืม ซึ่งว่ารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเอ็งมอนก็ตายไปแล้วทุกคนผมเนี่ยก็ได้มาดักเขานะครับผมว่า เผื่อมันวิ่งออกมาซึ่งว่าเนี่ยผมก็ดักไปอยู่นานและสุดท้ายมันก็ได้ยินเสียงปืนทุกคนผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมุมเพื่อจะมายิงเขาแบบชัดๆนะครับผมก็เห็นมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับผมก็จะพยายามจะยิงมันนะ ซึ่งว่าเนี่ย นั่นแหละผมยิงติดประตู <laughs> ไอ้เหี้ย ผมยิงติดประตูทุกคนพอผมยิงมันไปแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนมันแล้วเนี่ยก็ย้ายจุดดีรออะไรวิ่งออกเลยจังหวะนี้ปามกแล้วออกเลย <laughs> ถามว่าทำไมทำไมถึงผมถึงออกนะครับผมเพราะว่าผมกลัวไอ้ <laughs> คนเดียวไงเออจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ออกอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับเปิดมาอีกตาหนึ่งเนี่ยผมก็เหมือนเล่นที่ไร่เหมือนเดิมนะครับผมก็วิ่งมาอาจจะกะจะมาดักที่อ่าคอกม้านะผมถือว่าส่องไปส่องมาก็ได้ยินเสียงแปลกๆนะครับมาจากบ้านหนักควายนะ ซึ่งว่าผมเนี่ยก็ได้ส่องไปครับผมเพื่อจะหาว่าใครเป็นทำทำเสียงนะครับผมก็ ไปเจอมันจนได้นะครับผมมันอยู่ข้างบนนะ ผมก็เดาได้เลยว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละทุกคนผมเนี่ยก็ได้ดักหน้าต่างนะครับผมเพื่อมันเปิดวิ่งเข้ามานะผมก็จะยิงสอยดักมันซึ่งว่าผมเนี่ยเนี่ยก็ได้วิ่งไปวิ่งมานะครับเพื่อจะหาจังหวะยิงมันนะฮะซึ่งว่าผมก็ดักไปไม่นานเลยทุกคนมันก็โผล่มาจนได้โดดเป็นกบเลยจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ยิงมันไปนะครับผมแต่ก็ไม่ตายนะ แล้วก็ผมก็ซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับผม เรียบร้อยครับผมเต็มหัวจังหวะนี้ซึ่งว่าเนี่ยมันก็มากับเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเอาเพื่อนมันให้ได้นะก็จะลากไปเป็นแบบดูโอเลยอะไรเงี้ย จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ดักอยู่นานเลยทุกคน ดักไปดักมากูจนเหนื่อยอะทุกคนจนหิวข้าวหิวน้ำหิวเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเออ จากนั้นเนี่ยผมก็ส่องไปส่องมาก็เจอเพื่อนมันนะผมกำลังเก็บศพอยู่นะ ผมก็จะหาจังหวะเพื่อที่ไปยิงมันนะครับผม ซึ่งว่าก็ มันก็นิ่งจนได้นะผมก็กะว่าน่าจะโดนหัวเต็มๆนะครับผม ไม่โดนฮะ แม่งโดนอก แต่ก็ไม่ตาย งงเลยผมฮะทำไมไม่ตายมันไปได้ยังไงครับพี่ ผมยิงมันไปหนึ่งทีแล้วเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนจุดนะครับผมผมก็ได้ขยับมาใกล้ๆนิดนึงนะครับผมพอจะมาดักอีกหน้าต่างหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งว่าเนี่ยก็ดักอยู่นานเลยทุกคนแต่ก็ไม่มีใครมาจากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งมาดูศพที่ผมยิงได้นะผมซึ่งว่าก็มีบอทเฝ้านะ เฮ้ยบอทเวน นี่ไงพอจัดการบอทอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปดูศพนะครับผมศพที่ผมยิงได้นะว่าเป็นยังไงบ้างมาดูเนี่ยหมวกนี่หายเลยทุกคน <laughs> ก็ปืนก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมเพื่อนมันก็เก็บไปแล้วน่าจะปืนแพงอยู่นะถ้าเพื่อนเก็บไปแล้วเนี่ย และพอผมค้นของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะออกตามเคยนะครับผมซึ่งก็ออกทางถอดกระเป๋าเหมือนเดิมนั่นแหละ บ๊ายบาย แล้วก็เปิดมาอีกตาหนึ่งเนี่ยผมก็ เกิดข้างล่างนะครับผมก็วิ่งมาเพื่อจะไปดักคอกม้าเหมือนเดิมนะครับผมว่าเผื่อมีใครเปิดเซฟแต่ก็ไม่มีใครมาผมก็ได้วิ่งเข้ามาดูเปิดเซฟเองแม่งเลย <laughs> ซึ่งว่าเนี่ยก็มาลุ้นดีๆว่านะครับผมว่ามันได้อะไรดีๆอะไรลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ ก็เกลือเหมือนเดิมครับอืม จากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาดักที่ข้างหลังคอกม้านะครับผมซึ่งว่าเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยก็โดนยิงตายห่าไปแล้วทุกคนผมเนี่ยก็พยายามจะดูนะครับผมว่าใครว่ามันยิงเพื่อนเราทุกคนสุดท้ายก็ไม่เจอนะฮะจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเก็บศพเพื่อนนะแล้วก็ดูลาดเลาไปด้วยว่าใครเป็นคนยิงเพื่อน ซึ่งว่าก็ไม่มีเหมือนเดิม จากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งไปแซบของของเพื่อนนะครับว่ามันได้อะไรมาบ้าง ซึ่งว่าเพื่อนเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็พยายามหาไปหามาก็ได้ยินเสียงปืนนะครับผมบอทเนี่ยมันก็ยิงคนนะผมก็พยายามหานะฮะว่ามันอยู่ทางไหนนะ ซึ่งว่าก็เจอจนได้นะครับผมมันอยู่สุสานผมก็ตกใจหมดเลย <laughs> มาตอนไหนไม่รู้เลยจากนั้นเนี่ยผมก็หาจังหวะที่จะยิงเขาให้ได้นะครับผม โบ๊ะ ซึ่งว่ามันเนี่ยก็ยิงโคตรคมเลยทุกคนผมสแนปยิงไปอีกหนึ่งทีก็ไม่ตายนะฮะผมเนี่ยก็ดาวนะฮะผม ก็เลยเรียกเพื่อนของผมเนี่ยมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยครูบาด้วยหมูเด้ง ซึ่งว่าเพื่อนเราเนี่ยก็มาช่วยทันนะฮะผมก็รอดผมก็หนีดิรออะไร <laughs> ซึ่งว่าอานนท์เนี่ยก็ได้วิ่งออกมาข้างหลังนะครับผมเพื่อจะมาปั๊มยานะซึ่งว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็วิ่งไปนู่นแล้วเราก็ฆ่าเพื่อนเราตายห่าไปแล้วทุกคนมันเนี่ยก็ได้วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับผมผมก็พยายามหาจังหวะที่จะยิงมันให้ได้นะก็ไม่ต้องคิดมากนะผมก็ยิงไปอีกตัวหนึ่งนะครับเต็มเต็มอกเลยตัวนี้ไม่ตายทุกคน เกินไปเปล่าหนุ่ม ถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ อะน่าจะเม็ดเดียวเมื่อก่อนนะทุกคนเออ ดูคลิปที่แล้วอะผมเล่นไปอะเม็ดเดียว จากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งเข้าไปชาร์จเขานะครับผมว่า ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันยังอยู่หรือเปล่าแต่วิ่งเข้ามาก็เห็นหัวแบบๆก็รู้เลยว่าอยู่ ผมก็เปลี่ยนปืนไงเพราะว่าปืนมันเบาผมก็ยิงไปสุดท้ายครับก็ตามเคยครับผม แบบ ผมก็ลองมาสักสองแบบแล้วนะครับผมตานี้ก็ลอง แอล เอ็ม เค มาเล่นดูนะครับผม ก็เปิดมาเนี่ยก็เจอคนวิ่งไปที่คอกม้าเอ้ยไม่ใช่คอกม้าดิบ้านพักเลยทุกคน ผมเนี่ยก็พยายามจะยิงไปนะครับผมแต่ก็ยิงไม่ทันเขานะมันก็วิ่งไปก่อนนะครับ ผมเนี่ยก็หาพยายามดูนะครับผมอืมว่ามีอีกตี้หนึ่งไหมหรืออะไรไหมแต่ก็ไม่มีใครอีกแล้วผมเนี่ยก็ขึ้นมาดักบนหลังอ่ารถเคนนะอืมซึ่งว่ามันก็มีคนนะครับผมวิ่งมาแบบงงๆวิ่งไปแล้วยังจะวิ่งกับไม้ผมยิงอยู่ <laughs> ก็วิ่งมาเนี่ยผมก็ยิงมันตายไปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ใส่ scope night เนี่ยเพื่อจะส่องหาดูคนอีกนะว่ามีใครอีกไหมแต่ก็ไม่มีใคร จากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งมาเคลียร์เคลียร์ศพดูนะครับผม ซึ่งว่าเขาเนี่ยก็ใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เลยทีเดียวเชียวแต่งค่อนข้างดีมากๆเลยนะและอีกอย่างก็แถมกระสุนให้ผมด้วยเป็นคนดีจริงๆจากนั้นเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ได้วิ่งมาดูคอกม้านะครับผมว่าเพื่อนเขาเนี่ยยังอยู่อีกไหมซึ่งเพื่อนเราเนี่ยก็ จะฆาตกรรมหมู่แล้ว นี่ ก็ไม่มีใครนะครับผมข้างบนเนี่ย <laughs> พอค้นอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็พยายามจะออกนะครับผมแต่ก็มีคนนะผมเนี่ยก็ส่องเข้าไปก็เห็นมันนั่งจองยองอยู่ผมก็ยิงหัวมันตายห่าไปเลยทุกคนตอนนี้ ผมเนี่ยก็พยายามหา ก็ไม่เจอใครนะครับผมอืม ก็มีแค่ตัวเดียวมั้ง จากนั้นเนี่ยผมก็พยายามวิ่งไปนะครับผมแล้วก็ไม่เจอใครแล้วผมก็ได้มาวิ่งเก็บศพนะอืม ซึ่งว่าไอ้ตัวนี้ก็ใช้ เอฟ สองพัน กันเลยทีเดียวเชียวอะนะ แต่ของข้างในก็ไม่มีอะไรมากทุกคนผมก็ได้เคลียร์ของไปนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็ได้เคลียร์ของไปเวลาก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับผมอืม และพอผมเคลียร์ของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็วิ่งออกอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเปิดมาอีกตาหนึ่งเนี่ยพวกผมเนี่ยก็มาที่โมเตลแล้วผมก็ได้แวะมาเปิดกุญแจสองศูนย์หนึ่งดูนะครับผม ว่าจะได้อะไรดีๆไหมซึ่งผมเนี่ยก็ดวงดีกับสองศูนย์หนึ่งมากๆเลยนะ แต่ก็ไม่น่าจะใช้ครั้งนี้นะฮะอืม <laughs> พอผมเปิดเซฟอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะลงไปหาเพื่อนเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อจะไปดักคนนะซึ่งว่าผมเนี่ยก็ได้มาดักที่โกดังนะฮะ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีคนเข้ามาที่โมเตลจนได้นะครับผม ซึ่งว่าเบอร์สองเนี่ยก็ไปอยู่บนหลังคานู่น พอจากนั้นเนี่ยมันก็มีคนวิ่งเข้ามานะครับผมซึ่งใส่เซ็ตหกเลย ผมเนี่ยเนี่ยโคมเอ๋อนะครับผมก็ยิงไม่ตายนะผมอืม เสียดายมากเลยทุกคนผมลกด้วยจังหวะนี้มันก็มีคนเข้ามาชาร์จผมครับผม ผมก็ยิงดักประตูไปดีรออะไรสุดท้ายมันโผล่มาอีกทีนึงก็ตายห่า <laughs> แล้วดูมันทำ <laughs> จังหวะนี้คือโคตรหาทุกคน มันเพื่อน <laughs> เอ้ยมันอะไรมันเนี่ยพยายามหาเพื่อนเราอยู่ทุกคนซึ่งเพื่อนเราเนี่ยอยู่บนหลังคานี่ แม่งวิ่งไปวิ่งมาจะจูบกันเยอะแล้วเขาไม่ยิงอีกแล้วเพื่อนเราเนี่ย <laughs> ซึ่งว่าเนี่ยมันก็ได้หาอยู่นานเลยทุกคนจริงๆอ่ะมันหาเป็นสิบนาทีเลยนะจังหวะเนี่ย อันนี้ผมแค่ตัดมาเล็กเดียวนะ <laughs> เพื่อนเราเนี่ยก็ห้าวไงทุกคนก็ไปยิงเรียกมัน ก็มันจะหาเจออ่ะ เออเพื่อนเดี๋ยวไปยิงเรียกมัน และสุดท้ายครับก็ ไปคุยกับรากมะม่วงทั้งตี้เลยนะ